นะคะเลขนี้เลยนะคะ
โอเคพี่รักเธอมากนะ
ขอบคุณค่ะเลขนี้เลย
เราจะหลอกพี่ก็แล้วกัน จริงๆนะ
หันแวบ
แล้วห้ามกลับคำนะ
กำลังพูดอยู่หันไปเจอเลยไอ้นี่กำลังคุยอยู่คนเดียวเลยคุยเพ้อไปเลยลุกเลย
จ๊ะ เดี๋ยวพี่
ลุกหนีไปหานู่นเลยนี่ก็คุยอยู่คนเดียวประมาณนี้เพ้อไป
พี่ก่อนมันเหลือเท่าไหร่โอ้ยเงินก็ยังพอมีอยู่นะ
พอหันเอาไปไหนเลยเงี้ย
ครับไปเรื่อยๆก่อนครับเรื่อยๆก่อนเรื่อยๆก่อน
มันมีเยอะเวลาขาดเหลืออะไรเธอก็บอกนะ
มายังเฮียเอาเงินมาเงินมายังเงิน
เงินไม่ได้มา
โอเคครับ
เอาปืนมาแทน
โอเคครับช็อตที่สองคือเสี่ยชัชต้องตกใจละ
พอตกใจเดี๋ยวผมจะเข้าไป
อะไรกันเนี่ย
อ้าวโวยวายอะไรเพื่อน
ก็ให้ไปไม่ใช่น้อยยังโดนเทอีกอ่ะ
โอ้โหขนาดสายเปย์ยังโดนเทงี้เหรอ
โอ้โหเยาะเย้ย
ไม่เป็นไรผู้หญิงไม่เป็นเดียวเปย์ใหม่ระดับเสียทุกอย่าง
มันไม่ใช่แล้วมันโดนแล้วโดนอีกอ่ะ
ผู้หญิงไม่ไร้ทบามาขามอย่าคิดเยอะเปย์อีกเงินในบัญชีมีเท่าไหร่
มันไม่เชื่อใครอีกแล้ว
ฮะ
โอ้โห
กลับบ้านเรากำแพงเพชรปลูกหน่อกล้วยปลูกหน่อกล้วยขายดีกว่างั้นนะ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ย
โอเค
อารมณ์สักเสียแล้วเนี่ย
อย่าใจเย็น
เดี๋ยวปัดร้องไห้แม่มเลยว่าเอ้ย
ๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอายัง
แต่ตอน